สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับผมเป็นสมาร์ทรีโมทนะครับผม Smatrul Tuya WiFi ตัวนี้นะครับนี่นะตัวนี้จะเป็นโมเดล Y06 นะครับผมนะครับ ครับจากคลิปก่อนนะครับที่ผมสั่งเจ้าตัว สมาร์ทรีโมทแบบมีหน้าจอมานะครับผมนะครับก็ได้รีวิวไปแล้วนะลองเข้าไปติดตามชมคลิปก่อนๆหน้านี้ก็ได้นะครับผมนะครับก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้ดูหน้าปกนะครับผมนะครับส่วนตัวนี้ผมสั่งมานะจะเป็นแบบที่ไม่มีหน้าจอนะคือเป็นตัวรีโมทอย่างเดียวนะแล้วก็ไม่มีเซ็นเซอร์อุณหภูมิไม่มีเซ็นเซอร์ความชื้นนะครับคือพูดง่ายๆคือเอาไว้สั่งงานเจ้าอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบริเวณที่เราต้องการนั่นเองนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวมารีวิวให้ดูแล้วก็มาจับคู่อุปกรณ์เข้ากับโปรแกรมให้ดูกันนะครับว่าทำงานยังไงนะครับผมนะครับโอเคครับยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับเดี๋ยวผมจะแกะมาดูนะข้างในนะครับรุ่นเนี้ยคือเจ้ารุ่นนี้ครับมันจะมี3แบบนะมันจะมีเป็นวงกลมนะครับนะวงกลมแบบนี้แล้วก็มีเป็นสี่เหลี่ยมนะแล้วก็สี่เหลี่ยมแบบเขาเรียกอะไรด้านๆนะครับก็จะมีอยู่3แบบแต่ที่ผมสั่งมาเนี่ยจะเป็นแบบวงกลมนะครับจะเป็น รุ่น Y06 นะครับถ้าเป็นโมเดลเต็มจะเขียนว่า LQ-Y06 นะตรงนี้นะครับผมนะครับ ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวให้ดูในรูปลักษณ์ภายนอกก่อนนะครับรูปลักษณ์ภายนอกก็จะเป็นกลมๆอย่างนี้ไม่เหมือนไม่มีปุ่มนะแต่จริงๆมีปุ่มตรงนี้ปุ่มหนึ่งนะครับเอาไว้รีเซ็ตนะ ในกรณีที่เราต้องการจะ จับคู่ใหม่กับอุปกรณ์ตัวใหม่อะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็จะมีรูเสียบนะครับ ที่เป็น USB ไมโคร USB นะครับ1ช่องนะครับจากนั้นนะครับในกล่องก็จะมีเป็นคู่มือนะ ใบเล็กๆกับสาย USB มาให้1เส้นนะครับผมนะครับ นี่ครับมีคู่มือนะสามารถใช้ได้แอปทั้ง2ตัวนี้นะก็คือเป็น Smart Life กับ Tuya Smart นะครับผมนะครับแต่ที่ผมลงอยู่ตอนนี้ผมใช้เป็น Smart Life นะครับผมคือใช้งานเหมือนกันนะครับแค่คนละค่ายเท่านั้นเองนะครับผมนะครับขั้นตอนการใช้งานนะครับก็ให้เราเสียบสาย USB นะ เข้าไปที่ตัวด้านท้ายเครื่องนะครับจากนั้นไฟเครื่องนะ ก็จะติดขึ้นมานะครับแต่รอสักครู่นึงนะครับผมนะครับ นี่ครับไฟขึ้นมาแล้วนะกระพริบแล้วนะครับผมนะครับจากนั้นนะครับวิธีการจับคู่ก็ง่ายมากเลยครับนะครับก่อนอื่นเลยนะครับจากคราวก่อนที่เราลงแอปไปแล้วนะเราต้องโหลดโปรแกรมตัวนี้ครับ Smart Life นะกดเข้าไปทีนึงนะครับจะเห็นได้ว่ามีอุปกรณ์ของผมอยู่ที่ตั้งค่าไว้คราวก่อนนะครับแล้วก็พอเรากดเข้ามาปุ๊บมันจะขึ้น add แบบนี้เลยนะถ้าพี่ๆท่านไหนไม่ขึ้นนะเดี๋ยวผมข้ามไปก่อนนะครับในกรณีที่เข้าแอปแล้วมันไม่เด้งแบบนี้นะให้เรากดมาที่ตรงนี้ครับนี่ครับให้เรากดข้างบนนี้นะ add device ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด add device ทีหนึ่งนะครับ มันจะขึ้นอันนี้ขึ้นมานะครับเหมือนเมื่อกี้นะแล้วก็กดเข้าไป เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้เลยนะครับก็เลือก Wi-Fi จากที่บ้านเรานะครับผมนะครับหลังจากที่ผมกด next ผ่านมานะครับก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับให้ตัวเจ้าตัวอุปกรณ์ต่อเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ในเครือข่ายของบ้านเราก่อนนะครับผมนะครับ ครับตอนนี้อุปกรณ์ผมได้ทำการเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะเห็นไหมจะเห็นได้ว่าตัวอุปกรณ์เนี่ยมันขึ้นเครื่องหมายถูกแล้วนะครับแล้วก็สามารถตั้งชื่อได้นะครับสมมุติว่าอันนี้ผมจะเป็น Smart IR นะก็คือเป็นตัวสั่งงานนะครับในห้องนอนแล้วกันนะครับผมนะครับ ผมจะเขียนว่าห้องนอนนะครับ finish นะครับผมนะครับ แค่นี้นะครับ นี่ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผมนะครับ นี่นะครับจะสังเกตว่าจะมีรีโมทเพิ่มขึ้นมานะ เห็นไหมตอนแรกอะครับมีแค่ 2 อันนะ แล้วก็จะมีรีโมทตัวนี้ขึ้นมานะครับนี่ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับผมนะครับขึ้นมานะครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็สามารถใช้งานเจ้าตัวนี้ได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะลอง test ดูนะครับผมนะครับ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ add อุปกรณ์กันดูนะครับ ผมก็จะกด add นะครับผมนะครับ แล้วก็กดไปที่ผมจะเพิ่มเป็นรีโมทแอร์นะ ตอนนี้แอร์ผมปิดอยู่นะครับผมนะครับ ผมก็จะเพิ่มนะครับ กด Quick Match นะครับ แล้วก็จะเลือก แอร์ผมเป็น Mitsubishi Electric นะครับ ผมก็จะเลือกตรงนี้นะครับพอกดเข้าไปทีนึงนะครับ เขาก็จะให้ทำการ test นะครับ ผมจะกดคลิกนะครับ ได้ยินเสียงปี๊บไหมอันนี้คือแอร์เปิดนะครับ เราก็กด Can Control สามารถควบคุมได้นะครับผมนะครับ เรากดอีกทีนึงครับ อันนี้เขาจะกดไปที่ 27 นะครับ อุณหภูมิ 27 แล้วก็ปรับพัดลมสูงสุดนะครับ ผมจะกดทีนึง แล้วสังเกตที่แอร์นะครับ แอร์จะเปิด เร่งลม ระดับสูงสุดเลยนะครับผม แล้วผมก็กด Can Control นะ เพราะว่าสามารถควบคุมได้นะครับ ต่อมาผมจะกดเป็น 24 แล้วก็พัดลมเนี่ยปรับเป็น low นะครับ พอเรากดปุ๊บเนี่ยลมต้องออกเบานะครับ ตอนนี้ดังปิ๊บแล้ว แล้วก็ลมออกเบาแล้วนะครับผมนะครับ ก็กด Can Control นะครับ แค่นี้เองครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ และนี่เป็นการ test อีกทีนะ แล้วก็สั่งเปิดแอร์ได้นะครับ สั่งเปิดแอร์ปิดแอร์นะครับ เนี่ยแล้วกด อันนี้เปิดแอร์ได้ เนี่ยควบคุมอุณหภูมิได้เห็นไหมครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยควบคุมได้นะปกตินะครับพอเรากดนะครับ ไฟที่ตัวเจ้าเครื่องนี้มันก็จะติดทีนึงนะครับผม เพราะว่าเขาส่งสัญญาณรีโมทไปที่แอร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็กดปิด ปุ๊บใช้ได้นะครับ ผมก็จะกด Can Control แค่นี้เองครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตั้งชื่อเลยครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับผมนะครับ ครับหลังจากที่เรากดตั้งค่าเสร็จแล้วมันก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เป็น Air 1 อยู่นะครับ แต่ผมต้องการจะเปลี่ยนชื่อก็ได้นะ ให้เราเลื่อนมาอย่างนี้ทีนึงแล้วกด rename นะครับ ผมว่าจะเปลี่ยนเป็น Air นะครับ Sleep Room แล้วกันนะครับ นี่ Air Sleep Room นะครับ มันก็จะเปลี่ยนชื่อให้นะครับ เนี่ยเป็น Air Sleep Room นะครับผมนะครับ ก็แค่นี้เองนะครับผมนะครับ ถ้าเป็น พัดลมหรือว่าอุปกรณ์อื่นที่มีอินฟราเรดแบบนี้ก็สามารถ add ได้นะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง add เป็นรีโมทฮาตารินะครับพัดลมฮาตารินะ ให้ดูนะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมต้องการ add device นะ เข้าไปที่เจ้าตัวSmart IR ตัวนี้นะครับผมนะครับ เราก็กด add device ทีหนึ่งนะ แล้วก็กดเป็น other นะครับ DIY นะเนี่ยครับ DIY นะ แล้วก็เลื่อนมาอันล่างสุดเป็น other นะครับ ครับขั้นตอนนี้นะครับเขาก็จะบอกให้เราเอารีโมทนะครับจ่อไว้ที่ใกล้ๆตัว smart เราไม่เกิน 3 เซนนะครับ ผมก็กดโอเคเนาะนะครับ ผมก็กดเพิ่มปุ่มนะครับ ทีหนึ่งนะ ผมกดอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็กด พอผมกดบวกเสร็จสังเกตข้างล่างนะครับ มันจะขึ้นว่า wait to receive data คือมันรออยู่นะครับ แล้วก็กด แบตหมดแล้วขึ้นแล้วครับเนี่ยครับ ขึ้นปุ่มมาแล้วนะเมื่อกี้ผมกดปุ่มมันไม่ค่อยดีนะครับต้องกดนั้นแรงๆหน่อยนะครับผมก็จะเขียนว่า power ครับพิมพ์ว่า power นะครับก็คือเปิดนะ แล้วกด save นะครับสมมุติว่าผมต้องการเป็นปุ่มสวิงใช่ไหมครับเดี๋ยวผมก็กดเพิ่มไปอีกปุ่มหนึ่งแล้วผมก็กดที่ปุ่มสวิงตรงนี้นะตอนนี้ไฟขึ้นพร้อมที่จะรับเลยนะครับผมก็กดสวิงนะปุ่มสวิง ขึ้นแล้วครับเนี่ยครับตัวนี้ผมกดเป็นปุ่มสวิงนะครับผมก็กด SWING นะครับสวิงนะครับ แล้วถ้าต้องการเพิ่มปุ่มไหนก็ให้กดเพิ่มไปได้เลยนะครับสมมติผมต้องการเพิ่ม speed เนาะ ผมก็กด add ไปอีกรอบนึงผมก็กด speed นะครับ กดปุ่ม speed นะครับย้ำๆนะครับ กดแช่จะไม่ค่อยติดนะครับ เนี่ยครับแค่นี้เองครับ นี่ครับก็พอสมมุติเราเอาแค่3ปุ่มนี้ใช่ไหมเราก็กด finish เลยครับแล้วก็ตั้งชื่อให้เรียบร้อยนะครับ ตั้งชื่อไปเลยว่าฮาตาริก็ได้ฮา ตารินะครับ009ก็ได้ครับ09แบรนด์ฮาตาริ นะครับโมเดลก็พิมพ์อะไรไปก็ได้นะครับผมพิมพ์มั่วไปก่อนเนาะ นะครับ แล้วก็ อันนี้แอปพลิเคชันโมเดลก็แล้วแต่เราจะพิมพ์นะครับว่าอะไรก็ได้เป็นแอปก็ได้พิมพ์ว่าแอปก็ได้นะครับ โอเคผมกด save นะครับ นี่มาแล้วนี่มาแล้วครับ3ปุ่มนี้นะครับก็เอากดปุ่ม power ปุ๊บพัดลมก็จะเปิดนะครับกดสวิงก็คือมันจะใช้สัญญาณรีโมทตรงนี้ส่งออกไปแทนนะครับก็สามารถ control ได้แล้วนะครับผมแค่นี้เองครับ add รีโมทง่ายๆนะครับผมนะครับครับก็คุ้มมากเลยนะครับคือมันสะดวกสบายมากเลยเวลาที่สมมติว่าเราออกไปข้างนอก แล้วเราลืมปิดแอร์นะครับหรือว่าเราอยากจะเปิดแอร์ก่อนที่เราจะถึงบ้านนะครับเราก็สามารถ control ผ่านแอปได้เลยนะครับซึ่งสะดวกสบายมากเลยนะครับก็แค่เอาเจ้าตัวส่งสัญญาณนี้ไปไว้ในห้องนั้นแล้วก็ตั้งค่ารีโมทให้เรียบร้อยแค่นี้นะครับก็ตั้งแค่ครั้งเดียวนะแล้วก็ใช้งานได้ตลอดเลยนะครับผมอันนี้คือผมมี2ตัวแล้วนะจะเห็นได้ว่าผมมีตัวที่เป็นหน้าจออยู่ตรงนี้อันนึงแล้วก็เป็นตัวของ IR Smart IR ตัวนี้ก็คือตัวนี้นะครับอยู่นะครับส่วนตัวนี้ผมติดตั้งไว้ที่ห้องทำงานผมแล้วนะครับก็สามารถเข้าไป control ได้เหมือนกันก็จะมีแอร์นะครับนี่มีแอร์อยู่เครื่องนึงนะครับแต่พัดลมผมไม่มีนะแต่ห้องนอนผมจะมีพัดลมกับแอร์นะครับผมก็จะ add เข้าไปได้เลยนะครับผมนะครับก็ใครที่มีห้องเยอะก็ไปซื้อเจ้าตัวส่งเนี่ยไปติดไว้ที่ห้องนะครับก็จะเพิ่มไปอีกนะครับก็สามารถ control ได้อีกนะครับผมคาดว่าเดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยติดให้ทั่วบ้านเลยนะเวลาออกไปข้างนอกแล้วลืมปิดไฟเงี้ยก็ไปเขียนคำสั่งนะครับให้มันปิดอุปกรณ์ทั้งหมดนะกดปุ่มเดียวมันปิดทั้งบ้านเลยนะครับผมนะครับก็ง่ายมากเลยนะครับประมาณนี้เลยนะลองดูนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ต้อง มีอุปสรรคหรือว่าต้องการจะ control อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟภายในบ้านผ่าน Wi-Fi หรือว่าผ่านระบบเครือข่ายก็แนะนำเป็นอุปกรณ์เป็นสมาร์ทรีโมทพวกนี้นะครับก็จะใช้งานได้ง่ายแล้วก็ราคาไม่ได้แพงเลยนะอันนี้ผมซื้อมา200เองถูกมากเลยนะครับผมนะครับเทียบกับการใช้งานแล้วอย่างคุ้มนะครับผมนะครับก็ลองดูนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ ยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับถ้ามีสาระหรือว่าเทคนิคอะไรดีๆนะเดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้ชมกันใหม่นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย